ครับก็ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเรื่องของเทคนิคแล้วก็เครื่องมือการพัฒนางานวิจัยตอนนี้นะครับก็เป็นในตอนที่พูดถึงในเรื่องของเครื่องมือการพัฒนานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการทำวิจัยชุมชนนะครับฉะนั้นในงานวิจัยชุมชนอย่างที่บอกนะตัวนักวิจัยนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะต้องลงไปค้นหาข้อมูลต่างๆก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับของการทำงานวิจัยภาพต่างๆเหล่านี้เป็นภาพที่เกิดจากประสบการณ์ตรงฉะนั้นอย่างที่บอกงานวิจัยชุมชนโดยหลักแล้วจะอยู่ในกลุ่มของงานวิจัยเชิงคุณภาพเป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่าเนื่องจากจะต้องไปสืบค้นไปคุกคีไปแยกแยะไปสำรวจหาเครื่องมือต่างๆฉะนั้นในงานวิจัยเชิงคุณภาพก็เป็นเรื่องของการแสวงหาความรู้ความจริงที่มันมีความเป็นพลวัตมันมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็ต้องอาศัยกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับฉะนั้นในกระบวนทัศน์ของงานวิจัยชุมชนในลักษณะของงานวิจัยเชิงคุณภาพจะเป็นลักษณะของการศึกษาค้นคว้านะครับสภาพความเป็นจริงทางสังคมของ กลุ่มคนของพฤติกรรมคนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพฉายเห็นว่ากระบวนการและก็ขั้นตอนนะครับของงานวิจัยเชิงคุณภาพกับงานวิจัยเชิงปริมาณมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับจุดเด่นของงานวิจัยเชิงคุณภาพนะครับเราเน้นกับการเก็บข้อมูลกับคนกลุ่มเล็กแต่ที่สำคัญนะฮะเราใช้เวลานานในการที่จะต้องไปลงลึกติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะได้ข้อมูลที่มีความหลากหลายและจะใช้เครื่องมือหรือกระบวนการมากมายกว่างานวิจัยเชิงปริมาณนะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญฉะนั้นในขั้นตอนของกระบวนการงานวิจัยเชิงคุณภาพเราก็ต้องเริ่มด้วยโจทย์การวิจัยที่เคยพูดก่อนหน้านี้นะครับวัตถุประสงค์แนวคิดทฤษฎีกระบวนการต่างๆเครื่องมือหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสังเกตการสัมภาษณ์ข้อมูลต่างๆเชิงพื้นที่สื่อภาพเสียงเป็นสำคัญนะฮะเวลาเราทำงานวิจัยเชิงคุณภาพงานวิจัยชุมชนอย่าลืมนะฮะกล้องก็ดีเสียง เครื่องบันทึกภาพก็ดีสิ่งต่างๆนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้ให้ข้อมูลด้วยนะครับฉะนั้นในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆในเมื่อมันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ไม่ใช่ข้อมูลเชิงตัวเลขที่จะเอาวิเคราะห์ออกมาเป็นสถิติร้อยละความถี่ต่างๆมันก็ต้องวิเคราะห์โดยข้อมูลเชิงเนื้อหาก็ต้องมีการลดทอนข้อมูลแสดงข้อมูลหรือสรุปภาพรวมของข้อมูลออกมาฉายภาพเรื่องราวต่างๆให้เห็นเป็นลำดับขั้นตอนเหมือนกับการดูหนังนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลต่างๆการไปสัมภาษณ์คนหนึ่งคนแล้วบอกว่าข้อมูลนั้นถูกต้องก็คงไม่ใช่นะฮะก็ต้องใช้กระบวนการสืบหลายๆที่นะครับเราเรียกว่าเป็นการสืบ สวนข้อมูลแบบสามเส้านั่นเองนะครับฉะนั้นกระบวนการสำคัญของการออกแบบงานวิจัยคือนักวิจัยต้องการอยากรู้อะไรก็ต้องไปหาข้อมูลจากแหล่งนั้นนะครับแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือต่างๆตอนนี้เครื่องมือของงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยมีมากมายนะครับแต่ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือการวิจัยแบบมีส่วนร่วมนั่นเองกระบวนการวิจัยแบบมีส่วนร่วมก็จะเน้นในเรื่องของอะไรครับการมีส่วนร่วมของตัวนักวิจัยตัวนักพัฒนาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชุมชนแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีกิจกรรมเพื่อการพัฒนาในการแก้ปัญหาฉะนั้นในกระบวนการวิจัยแบบมีส่วนร่วมที่เราเรียกติดปากว่า พา นะครับหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ5 step หรือ5 phase ของการดำเนินการเฟสแรกเป็นเฟสของก่อนที่จะลงพื้นที่เฟสนี้จะเป็นเฟสของการเลือกนะครับการค้นหาชุมชนหรือค้นหากลุ่มเป้าหมายจากนั้นก็ต้องสืบค้นหาข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ต้องไปเผยแพร่ความคิดเรื่องของการวิจัยแบบพาให้กับชาวบ้านเข้าใจขั้นตอนกระบวนการระยะที่2ก็คือระยะที่เราจะต้องเตรียมตัวที่จะลงพื้นที่นะครับวิเคราะห์ปัญหาของชุมชนที่ได้มาจากเฟสแรกแล้วก็พัฒนาทีมของผู้ที่จะทำวิจัยในการทำวิจัยแบบพาเนี่ยนะครับเราไม่สามารถทำเองได้ด้วยตัวของเราเองจะต้องมีทีมวิจัยนะครับที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็เข้าใจในกระบวนการทำงานวิจัยลักษณะนี้จากนั้นนะครับเมื่อลงพื้นที่แล้วก็ต้องมีการสกัด นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากในเชิงพื้นที่วางแผนจัดการออกแบบกิจกรรมนะครับแล้วก็เอากิจกรรมต่างๆไปปฏิบัติตามแผนคนที่จะเอากิจกรรมไปปฏิบัติตามแผนก็คือชาวบ้านหรือผู้ที่ขันอาสาที่เรียกว่าจิตอาสาเอากิจกรรมนั้นไปพัฒนาว่าสิ่งที่ชาวบ้านคิดและลองทำดูมันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนปัญหาที่เคยมีมันจะทุเลาบางๆลงได้อย่างไรและที่สำคัญเมื่อดำเนินการตามแผนต่างๆหรือกิจกรรมที่วางไว้ก็ต้องมีทีมติดตามประเมินนะครับอาจจะมีการประเมินแบบมีส่วนร่วมที่เรียกว่าการสังเกตหรือลงไปคลุกคลีกับชาวบ้านในการทำกิจกรรมต่างๆวิเคราะห์สังเกตสัมภาษณ์ตามวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นในเทคนิคของกระบวนการทำวิจัยแบบพานะครับเป็นการศึกษาหาสาเหตุวิเคราะห์สาเหตุร่วมกันวางแผนแก้ปัญหากับชาวบ้านหรือคนในพื้นที่ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญของงานวิจัยชุมชนที่ถือว่าเป็นเครื่องมือณปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนนะครับก็จะให้ความสำคัญกับเครื่องมือตัวนี้เป็นอย่างมากนะฮะก็คือการร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมพัฒนานะฮะนี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นจากการใช้งานวิจัยแบบพาเข้าไปมีส่วนร่วมกระบวนการต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่านะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนหรืออีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ ใครก็ตามที่อยากจะทำงานวิจัยเชิงชุมชนนะครับลองใช้เทคนิคกระบวนการแบบพาหรือการวิจัยแบบมีส่วนร่วมเอาไปใช้ในงานวิจัยใน ปัจจุบันนี้นะครับก็น่าจะเกิดประโยชน์นะคะก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง